ดวงประจำวันวันที่ 28 คนเกิดวันอาทิตย์ เรื่องเงินบ่มีเงินต้องไปกู้หนี้ยืมสินจ่ายดอกเบี้ยธนาคาร ส่วนเรื่องงานเฮ็ดงานผิดพลาดผู้จัดการเลยให้ใบเตือนเสียประวัติเลย เรื่องความรักเมียมักเล่นไพ่ในบ้านซุมื้อผัวกลับมาเมียบ่ดูแลบ่เฮ็ดอิหยังให้ผัวเฮ็ดเอง เรื่องโชคลาภและการเสี่ยงโชคมีสิทธิ์ลุ้น 0% ส่วนคนเกิดวันจันทร์ เรื่องเงินเฮาไปบูลลี่ใน TikTok บูลลี่หนักมาก เขาก็เลยแจ้งความเรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาท เรื่องงานเฮ็ดงานดี แต่ว่าผู้ใหญ่บ่ให้กำลังใจในการเฮ็ดงานบ่ชมบ่สนใจ เรื่องความรักเฮาบ่มักเฮาบ่ฮักผัวเลยพอมีอิหยังก็ให้ญาติมาคุยด่าผัวแบบเสียๆหายๆจั่งซี้แหม เรื่องโชคลาภและการเสี่ยงโชคมีสิทธิ์ลุ้น 0% ส่วนคนเกิดวันอังคาร เรื่องเงินใช้เงินมือเติบ เลยบ่มีเงินไปจ่ายค่าบัตรเครดิต เรื่องงานบริษัทนี้เฮาเฮ็ดงานกับญาติเขาบูลลี่เฮาเสียๆหายๆหาว่าเฮานี่เฮ็ดงานบ่ดี เรื่องความรักเมียตายเพราะว่าป่วยรักษามาโดนทุกวิธีแต่ว่ายื้อชีวิตบ่ได้เศร้าเลย เรื่องโชคลาภและการเสี่ยงโชคมีสิทธิ์ลุ้น 0% ส่วนคนเกิดวันพุธ เรื่องเงินเฮาไปขอยืมเงินญาติบอกว่าอีก 2-3 มื้อเงินเดือนออกสิคืนญาติก็บ่ให้แถมยังด่า เรื่องงานบริษัทเจ๊งมีโปรเจกต์เก่าให้เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ ส่วนเรื่องความรักเมียสปอยลูกหลานเกินไป จนลูกไปเสพยาบ้า เรื่องของโชคลาภและการเสี่ยงโชค มีสิทธิ์ลุ้น 0% คือกัน ส่วนคนเกิดวันพฤหัสบดี เรื่องเงินเฮาป่วยหาเงินจ่ายค่าหมอบ่ได้ลำบากเลย ส่วนเรื่องงานเฮาเฮ็ดโปรเจกต์ใหม่แต่ว่าผู้จัดการบ่ให้เฮ็ดเพราะเห็นว่าเฮาเฮ็ดงานผิดพลาดบ่อยเลยบ่ไว้ใจให้เฮ็ดโปรเจกต์นี้ เรื่องความรักพ่อตายเฮาฮ้องไห้หนักมากมีผู้หญิงคนหนึ่งบ่ฮู้มาจากไสฮ้องไห้คือจั่งเฮาอายุส่ำเฮาแล้วก็บอกว่าเป็นเมียน้อยของพ่อบัดนี้แม่เฮาก็ตกใจบอกว่าเขาบอกว่ามีลูกนำกันนำแล้วก็อยู่กันมาโดนแล้ว แม่บ่เคยฮู้ว่าพ่อนี่มีโลกสองใบ ส่วนเรื่องโชคลาภและการเสี่ยงโชคมีสิทธิ์ลุ้น 0% คือกัน และคนเกิดวันศุกร์เรื่องเงิน ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถเก๋งลูกขอให้พ่อจ่ายค่าซ่อมให้คู่กรณี 30,000 บาทพ่อตกใจ เรื่องงานเฮาโกงบริษัทผู้จัดการตรวจสอบเจอได้แจ้งความให้ตำรวจมาจับเฮาส่วนเรื่องความรักเฮาฮักลูกหลาย แต่ว่าพอลูกมีเมียลูกก็บ่มาหาเฮาเลยเฮาเสียใจหลาย เรื่องโชคลาภและการเสี่ยงโชคมีสิทธิ์ลุ้น 0% คือกัน ส่วนคนเกิดวันเสาร์เรื่องเงินมีมิจฉาชีพโทรมาหา ถามเฮาว่าเคยไปเปิดบัญชีธนาคารที่ภาคเหนือบ่ ขอรายละเอียดส่วนตัว สิตรวจสอบให้ เฮาฮู้ทันเลยบ่ให้ข้อมูล เขาก็เลยด่าเฮา ส่วนเรื่องงาน เฮาเฮ็ดงานธนาคารเกี่ยวกับสินเชื่อ มีมิจฉาชีพเอาชื่อเฮาไปเปิดบัญชีม้า ส่วนเฮาไหวทัน เขาก็เฮ็ดอิหยังเฮาบ่ได้ เรื่องความรัก เฮาทะเลาะกับเมียด้วยเรื่องที่บ่เข้าท่า แต่ว่าบ่เลิกกัน เรื่องโชคลาภและการเสี่ยงโชค มีสิทธิ์ลุ้น 50% อันนี้ก็คือดวงสำหรับมื้อนี้นะ บ่เกี่ยวกับมื้ออื่นๆ หรือว่าบ่เกี่ยวมื้ออื่น มื้อวานก็บ่เกี่ยว เกี่ยวกับมื้อนี้มื้อเดียว สำหรับคนที่แบบว่าเกิดตั้งแต่วันอาทิตย์ฮอดวันเสาร์อะ แต่ว่าก็บ่แน่ใจนะว่าแม่นหรือบ่แม่น ก็ลองแบบว่า ลองฟังหูไว้หูนะ บ่ต้องแบบเชื่อ 100% จั่งซี้ ดวงมันก็มีขึ้นมีลงเนาะ อีกอย่างหนึ่งมันบ่แม่นว่าอันดวงที่แบบว่าเบิ่งแบบละเอียดละเอียด อันนี้มันแค่ดวงแบบหยาบๆ เบิ่งคร่าวๆ ซื่อๆ นะ เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ฟังไว้เป็นแนวทาง อันสิเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่ดุลพินิจ